ครัวปูนที่โดยนิสัยธรรมชาติแล้ว แม้จะแข็งแกร่งแต่ก็หนาเตอะ เราจะหลอกพรางยังไงให้มันดู modern minimalist ด้วยชุดลิ้นชัก IKEA สวัสดีครับ ผม PhromAke Ekachai นะครับ เชิญลิ้นชัก IKEA ไปร่วมกับครัวปูนตอนที่ 4 นะครับ เป็นตอนที่เราเอา IKEA มา X กับครัวปูน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยครัวปูนเนี่ยมันจะมีข้อเสียนะครับ แม้มันจะแข็งแกร่งแต่มันจะมีความหนาทำบางไม่ได้ ดังนั้นในบทที่ 1 2 3 ก็จะเห็นได้ว่า top เราเอาชุดลิ้นชักของ IKEA ยัดเข้าไปในครัวปูนได้ก็จริง แต่เราก็จะเห็น top หนาๆนะครับ ซึ่งมันก็บางคนก็ทำใจนะครับ แต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะทำให้มันเป็นครัวปูนแบบบางได้ จากบ้านหลังที่ 1 แม้เราจะเอาลิ้นชัก IKEA ยัดเข้าไป แต่ก็จะเห็นว่าครัวปูน top หิน หนาขึ้นมาอย่างน้อย 10 เซนติเมตร หลังที่ 2 อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าหนาเตอะนะครับ 10 เซนติเมตรโดยประมาณ แต่มาพอมาดูบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ครัวปูนยังหนา 10 เซนติเมตรเหมือนเดิมนะครับ แต่ทว่าเมื่อปิดบานลงไปแล้ว จะเป็นสไตล์ minimalist เลยก็คือเห็น top บางเชียบนะครับ หน้าบานระหว่าง top กับหน้าบานบางเชียบนะครับ จะเห็นได้ว่าพอเปิดหน้าลิ้นชักจะเห็นได้ว่า ครัวปูนก็ยังหนาเหมือนเดิม เรายังไม่ได้ทำลายความแข็งแกร่งหรือว่าธรรมชาติของครัวปูนไป เพียงแต่ว่าเราใช้การดีไซน์นะครับ ดีไซน์ detail ให้หน้าบานปิดทับที่ขอบหนาๆของครัวปูน ตัวนี้ก็ยิ่งเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่าเราเอา top หินออก ก็จะเห็นได้ว่า อันนี้ยังไม่ได้กรุ top หิน เป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนเลย แต่หน้าบานของตู้หรือของลิ้นชักเนี่ยทำสูงขึ้นมาให้มันปิดขอบที่หนาๆของครัวปูน ทีนี้เวลาที่เราปู top หินไป มันก็จะไม่เห็นความหนาเตอะตะของขอบครัวปูนอีกต่อไป มันก็เลยกลายเป็นครัวนะครับ แบบ modern minimalist ได้แม้โครงสร้างมันจะเป็นปูน นี่คือ tactic นะครับ การออกแบบ detail หรือที่เราเรียกกันว่าไม่ใช่ conceptual design แต่เป็น materialized design นะครับ and develop design ออกแบบปรับปรุงให้ ใช้งานได้จริงแล้วก็สวยงาม และเมื่อเรามาดูพิจารณาดูนะครับ ชุดตู้ลิ้นชักIKEAที่เราจับยัดเข้าไปในครัวปูนในบทที่ 3 ก็จะเห็นได้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยครับ ตัวลิ้นชักบน เห็นไหมครับ ตัวถาดลิ้นชักบนอันเนี้ยจริงๆแล้ว <coughs> มันถูกปิดด้วยหน้าลิ้นชักใหญ่ซ่อนอยู่ ถ้าเรามาคิดกันนะครับว่าไอตัวถาดลิ้นชักบนถ้าเกิดกลายเป็น top ครัวปูนล่ะ ใช่ไหมครับ เป็นตัว top หนาๆของครัวปูน แล้วเอาหน้าลิ้นชักIKEAเลยขึ้นมาปิด มันก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่จะสั่งหน้าลิ้นชักIKEAมาปิดขอบหนาๆของครัวปูน เพียงแต่ว่าเราจะต้องวางแผน ให้หน้าลิ้นชักนี้ใช่ไหมทับขอบครับ แทนที่จะอยู่ในขอบ นั่นหมายความว่าจากตู้ครัวนี้ ถ้าเราวางแผนให้เป็นบานทับขอบ เราก็จะสามารถสั่งหน้าลิ้นชักIKEAตัวบนเนี่ยทับขอบครัวปูน แบบนี้ได้เลย เท่ากับว่าเราก็จะเห็นแค่ top หินโผล่ออกมาแค่2เซนติเมตรแล้วก็หน้าลิ้นชักก็แนบเว้น gap ไว้นิดนึงไว้ให้มือสอดจับแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน เราก็สามารถที่จะสั่งหน้าบานทับขอบครัวปูนได้เลย เรามาดูแคตตาล็อกของIKEAว่าทำได้จริงไหม จะเห็นได้ว่าหน้าบานเลือกสีเขียวได้เลือกได้ก็จะเป็นสีน้ำตาล สีเขียว สีขาวนะครับ โอเค แล้วเรามาดูเรื่องของการเลือกขนาด จะเห็นได้ว่า 40 เซนคือความกว้างนะครับ ตู้ลิ้นชักเรามีชุด 60 กับ 40 บวกกันเป็นเมตรหนึ่ง ดังนั้นความกว้าง 40 หน้าบานมีความสูงตั้งแต่ 10 เซนติเมตร 20 เซน 40 เซนนะครับ 60 ก็มี 10 เซนติเมตร 20 เซน 40 เซน นั่นหมายความว่าถ้าเราออกแบบ 20 20 10 แล้วข้างบนเป็น 20 นะครับ เอาหน้าบาน 20 มา มันก็สามารถทับขอบครัวปูนได้เลย